อ่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เกษมชัยใจเกินร้อยสาวแหล่นำโชคฟูเฟื่องนำโชค ตลอดถึงช่องต่างๆเนาะพี่น้องปองปายเนาะเมื่อนี้ที่เข้ามา รับชมรับฟัง ตามที่ปู่นาคได้เกริ่นไว้ได้กล่าวไว้ว่า มื้อนี้ปู่นาคสิได้ปล่อยเลขต่องวด ได้ปล่อยเลขต่องวดเลขอภัทรไสยท่านได้ฝันไปละผู้ลงกันกสิว่าดีเนาะ
ครับผม
เมื่อคืนนี้ท่านได้ฝันบ่ปู่นาคได้มาแล้วพี่น้องเนาะ ได้แต่ได้น้องกุมารเข้ามาพุ่นละปุ๊บ ได้น้องกุมารเข้ามาปุ๊บกะ ลูกโลดว่าเลขมันสิมาตัวใด
น้องกุมารมาจากอาจารย์พยัคฆ์บ่ครับปู่
แมนแมน พยักนำชัย
พยัคฆ์นำชัย
น้องพยักนำชัย
ครับ
ซึ่งเป็นน้องของกุมารชัดชัยแต่ว่าอยู่น้ำกันนะพี่น้อง อยู่น้ำกันเอามาให้ปู ซึ่งเลขงวดที่แล้วก็ดีใจน้ำมาลูกศิษย์ลูกหา ผู้ที่เป็นถือเลขห้าแปด ห้าแปดนี่เป็นเลขของปู่หนูเดือนชัยเขาเนาะ
ครับ
บอกปู่นาคสอง แปดห้าเบนสองแปดห้านั่นเรายี่ห้อเบนสองแปดห้า
ครับ
เพิ่นบอกเบนสองแปดห้ากับเอ็มร้อยห้าสิบแล้วก็เจ็ดห้าห้าเนาะมันมันเข้าสองแปดห้ามันเข้าแปดห้าห้าแปดซึ่งห้าแปดแปดห้าก็เป็นเลขบ้านเลขที่ของไอ้ลูกหญิง
ครับ
ที่ปูไปสู่ขวัญอยู่ศรีสะเกษเสียดายผมมีช่อง YouTube ไปนะมีแค่หนึ่งปู่นาคบ่ได้ออกขากล้องพอเปลี่ยนรถสองเที่ยวผมเด้
ครับ
เปลี่ยนรถสองอันเลย เลข ปูขี่ไปกะหนึ่งแปดศูนย์ห้า งวดก่อนออกสิบแปดเลขขนาดเลยขนาดฟอร์จูเนอร์ขนาด
หนึ่งแปด ครับ
ของพี่หนุ่ยวันนี้ออกออกแปดห้าเหลืออย่างเดียวเด่นมันเหลืออยู่ศูนย์แปดศูนย์ห้าเด่น <laughs> ว่าได้บอกเลขนี่มันตัวสีบอกเนี่ยนี่ก็ให้ฟัง
ครับ
อันนี้ว่าให้ฟัง ว่าได้เลขแปดห้าแปดยุพูดล่ะนะลูกบ้านหลานเมืองเขาจะกระถือกันแตกตึมตึม
บ้านเลขที่บ้านใหม่
บ้านเลขที่บ้านใหม่บ้านเลขที่ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
เออ
ป๊าด
เจ้าของบ้านถือคากหลายได้เงินขึ้นอยู่ดอก
ครับ
ได้เงินค่าจ้างหมอลำขึ้นอยู่ <laughs> เงินค่าจ้างหมอลำขึ้นอยู่ถึงลอตเตอรี่น้ำหลายใบอยู่อีพ่อว่าสันว่าในลูกไอ้ลูกหญิงมันเดินแต่อีพ่ออีพ่อเนาะ ดีใจน้ำไปลูกเห็นเต่าบัดนี้เฮาก็วกมาเข่าเรื่องเลขเรื่องเบอร์เฮา พี่น้องฟังไปเพราะว่าปู่นาคเกินไว้แล้วว่า ถ้ากุมารมาหาปู่ย่ำไหนเลขมันสิเข้าย่ำนั้น นะกุมารมาหาปู่ย่ำใดเลขมันสิเข้าย่ำนั้น พี่น้องอันนี้ของอาจารย์พยัคฆ์เขี้ยวดาบเราเขียนสัญลักษณ์แล้วไว้ อันนี้คือน้องกุมาร พยัคฆ์นำโชค พยัคฆ์นำชัยบ่
พยัคฆ์นำชัยครับ
พยัคฆ์นำชัยปู่
พยัคฆ์นำชัย
อืมอันนี้ เอามอบให้พอเด้อสงกรานต์ปีใหม่ วันที่สิบวันที่สิบหกอะไรให้ปูนะ เพิ่นเอาให้ปูมือสิมานั่นล่ะ พอกุมารเขาปั๊บปูหูทันทีเลยกันกุมารหอดล้านถ้ำเลขสิมาตัวเก่าของปูที่เคยสร้างบุญญาบารมีไว้
เลขตัวเก่า
อ่าพี่น้องโสจักกันได้นี่ครับตัวไหนอ่าตัวที่ปู่นาคสิปล่อยคือเลขสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
สิบเจ็ด
อ่าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดนะครับ
อ่าหนึ่งเจ็ดตัวเดียวเด้อพี่น้อง
เอาครับ
เลขตัวนี้เฮ็ดให้ปู่นาคมีลานธรรม เลขตัวนี้เฮ็ดให้ปู่นาคมีรถหลายคัน
ครับ
เลขตัวนี้เฮ็ดให้ปู่ได้สร้างปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่อายตนะ แล้วก็ให้ลูกให้หลาน ต่างๆจนได้มาสร้างให้ลูกให้หลานให้ลูกศิษย์ลูกหามาพักมาเศร้าอยู่ในนี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นอย่างมันมีพิษลีกอยู่ในตัวปู่อยู่นะเพราะว่าเป็นอย่างที่ สิวจักอยู่ในขิ้งอยู่ในตัวของเจ้าของหลดว่า มันแปลกมันแปลกมันมันมันแปลกกันกับน้องกุมารน้ำโชคของเขา
ครับ
กุมารน้ำโชคแล่นเข้าไปหาพ่อสองครั้งพอไปอีกเลย เข้าไปสองเทือไปหาพ่ออยู่ในห้องสองเทือแต่ว่าเข้าไปเหมือนเขาญาติอย่างเขาหนีไปเลย เขาหนีไปเลยซึ่งเขาบอบอมาหาพ่ออีก เพราะปกติแล้วกุมารถ้าพ่อไปสวดให้แล้วไปนั่งสิเห็นหมด
ครับ
คือกุมารอ่าชัดชัยเห็นบ่อยู่บ้านเพิ่นน่ะ ไปนั่งพอทำพิธีปุ๊บสิขึ้นให้เขาเห็นโลด อันนี้ตกฮอดมือพอพอรู้มีความรู้สึกโลด ตกฮอดมือพอพอมีความรู้สึกว่าเอากุมารมาหากูแล้วแสดงว่า เลขสิบเจ็ดกลับขึ้นมาแล้ว
หนึ่งเจ็ดกลับมาแล้ว
อ่าหนึ่งเจ็ดกลับมาแล้ว งวดวันที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อเอาที่สองบ่เลย
สองพฤษภานะ
เออสองพฤษภาคมนะพี่น้องออกผิดมือเนี่ย แต่ว่าปู่นาคก็ยังมั่นใจว่าเลขสิบเจ็ดสิมา
สิบเจ็ดครับ
หาเลขสิบเจ็ดสิมา ส่วนเลขอีกตัวหนึ่งงวดนี้สิขอปล่อยสอง ที่จริงอยากปล่อยแต่สิบเจ็ดแต่บังเอิญว่าจะไปทำกับปูเดือนชัย วันที่ยี่สิบแปดแหละโทษนัดเราได้เด้อเดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ปูเดี๋ยวปูจะคุยกับพ่อแต่ว่าอาจวันที่ยี่สิบห้าอาจสิให้เราไปเล่นน้ำ เอาไปหาพ่อใหญ่หนุ่ยพ่อพ่อใหญ่หนุ่ยว่าพาเพิ่นมานำในเด้อว่าซั่นว่า
ครับ ครับ
ว่าวันเกิดได้ เมื่อนั้นก็อาจสินัดเรา ให้เรามาละสิได้ลูกเต่าเราหลานสุผู้สุคนนั่นแหละสิได้บอกทั้งช่องยูทูบต่างๆให้ไปรัดอยู่ที่ บ้านกุดค่า เนาะพี่น้องเนาะ
คือหนึ่งเจ็ดนี่กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วพี่น้องนะกลับมาตั้งแต่น้องกุมาร มาเท่าคอยจังสี่คอยมีความภูมิใจเพราะไปบ้านนั่งบ้านเลขที่ห้าแปดไปทำพิธีเขา ห้าแปดก็ออกอีหลีอันนี้ก็มีความมั่นใจคือปู่นาคมั่นใจเลขวันนึงว่าเลขห้าเก้าเห็นไหม
ครับ
อ่ามันสุยแต้มหนึ่ง อ่ามันสุยแต้มหนึ่ง อ่าแม่ครูยังได้ที่จริงปู่นาคอยากจะเอาศูนย์ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้านี่แต่บอกว่า
ครับ
มันคำในคำนั้นเกษมใช้นิสัยของปู่นาค
ครับ
อ่ามันน้ำก้นปู่นาคในงวดก่อนเนี่ยบอกหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
อ่าน้ำก้นอีกแล้วน้ำก้นแล้วพี่น้องงวดหน้าจะ
อย่าลืม
อันพูดได้นะก็ซอยๆไว้เรื่อยๆหาเก้านะ
<laughs> บ่แน่นะปูเนาะเออ
อืมมันลอยน้ำก้นปู่นาคจะแปดหกหนึ่งก็แล้วมาแปดหกเจ็ดก็แล้วน้ำก้นปู่นาคไปซื้อตลอดพี่น้องว่าเรื่องนี้ก็หกหนึ่งเก้าหนึ่งมาตลอดทั้งเสีย
ครับ ครับ
กลับไปดูคลิปเก่าๆหรือกลับไปดูที่ปล่อยปู่นาคไปเลยเก่ามันที่ตามคนปู่นาคเลยเหลือหาเก้าในที่ยังบ่บ่ปล่อยเอ่อหาเก้าเนี่ยมันมันออกหาแปด อ่างวดวันที่สองนี่ก็ พิจารณาไปเนี่ยแต่ว่าปู่นาคก็ไม่ได้ใส่ใจผ่านแล้วคือผ่านเลยของปู่นาคให้พี่น้องว่าว่าปู่นาคสิบอกเลขลวงหนา
ครับ
<laughs> บอกเลขลวงหนาไปแต่ละงวดแต่ละงวด
ครับ
โอ้ก็ยังว่าเอาดีใจเมื่อนี้น้องอ่ามากะเมื่อคืนนี่ก็ได้แต่งรับเพิ่นแล้วเนาะน้ำน้ำน้ำนมมีอย่างไปให้ดูให้เต้า
ครับ ครับแล้วครับขึ้น
เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นปลุกเสกเดี๋ยวปู่นาคก็สิได้สำทับให้นำเพราะว่าเอามาเป็นขับเคลื่อน แรงผลักดันซอยๆกัน นะหลายๆอย่างอีกอย่างหนึ่งก็ดีใจว่าปู่เดือนชัย นะยังให้ความเคารพปู่นาคในฐานะศิษย์รุ่นน้อง
ครับ
ปู่นาคก็เคารพเพิ่นอยู่ในฐานะศิษย์รุ่นพี่ นะอีกจะมือสองมือสิไปเล่นน้ำเล่าอยู่แต่ว่าสิลอยไปดอกก็สิบอกตั้งแต่ช่องของเขาเนี่ยแหละ ไปเล่นน้ำพ่อเพิ่นจังหน่อยนะเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งพี่
ครับ
บางครั้งศีลธรรมเยอะข้างในปู่เอิญเพิ่นพ่อบางครั้งศีลธรรมปู่เอิญเพิ่นพี่แต่ว่าที่แรกพี่เราเอิญก็คือปู่
ครับปู
เพราะว่าเพิ่นมีสิทธิ์เป็นปู่ถึงจะดีจะชั่ว
ปูหนูปูหนูเดือนชัยบ่ครับ
อ่า อ่า ปู่น่าเสือแต่ปู่หนู <laughs> มันลึงปากเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ไอ้หนูเดือนเนาะตะกี้เราซื้อหนูเดือนเนาะ
ครับ
เออแต่ปู่หนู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 อยู่ตลอดจนแล้วก็ทั้งเรามาเปลี่ยนเป็นเดือนชัย ช่วงดังๆนั่นละผู้ใดก็อยากเห็นผู้ใดก็อยากนำแห่กันปั่นพระเวสสันดรของเมืองหมู่ตัวสมัยตะกี้ไปใส่มาใส่เป็นแสนสองแสน ค่าโตเพิ่นเนาะค่าบำรุงเพิ่นเพิ่นไปหันมานี่ แม้กระทั่งเหรียญเหรียญละหมื่นกว่าสามพันห้าสองพันห้าผู้ลงคนว่าสมมือเนี่ยเอาแขนข้อมากูก็บ่เอา เฮาก็จงเลือกเด้อพี่น้องเด้อให้โอกาสคน
ครับผม
ให้โอกาสซึ่งเป็นผู้อื่นบ่ให้โอกาสก็แล้วแต่แต่สำหรับผู้นั้นให้โอกาสได้ใช่ คนเฮามีขาดน้ำผิดเพิ่นก็มาสารภาพกับเฮานี่สิ่งที่พี่น้องบ่ทันฮู้พี่น้องก็ ต้องมาหาปู่นาคปู่นาคว่าออกช่องบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นคือจังอันนั้นอันนี้ส่วนเรื่องกินเหล้า
ครับ
เพิ่นยอมรับ
ครับ
อันเรื่องอย่างอื่นมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขาเฮาว่าบ่ได้
วันที่ยี่สิบแปดนี้ปู่จะทำพิธีอยู่ไสครับ
อายุก่อไผ่
ก่อไผ่
ก่อไผ่พุ่นละของเพิ่นพุ่นละ
อ๋อครับ
พร้อมกันอ้ายกับน้องสิขับเคลื่อนพร้อมกันต่อไปจะขับเคลื่อนพร้อมกัน
ยี่สิบแปดจะถึงนี้นะครับ
อ่าพี่น้องเห็นเลขปู่เดือนชัยก็สิเห็นเลขปู่นาคไว้พร้อม
ครับ
อ่าส่วนเลขปู่นาคแยกออกมาของปู่นาคก็ตั้งหาก อ่าส่วนทำเวทีนำกันเบิ่งว่าสีเขาบ่อ้ายสีเขาน้องสีเขาซึ่งเลขว่าเรื่องนี้เนาะอ้ายปล่อยแปดหาน้องปล่อยหาเก้ามันก็ออกของเราตัวกลับ
ครับ ครับ
อ่าแต่ก็ถือว่าดีเอาเพราะเป็นอย่างไรมันเป็นเคียงคู่จะสี่ซอยกันสร้างบุญญาบารมี นะพี่น้องอ่าเพราะว่าปู่นาคให้โอกาส คนที่หลงผิด นะคนที่หลงผิดนะคนเฮามันก็ มีเผลอบ้างเด้
ครับผม
เออ เราก็ยอมรับว่าเราเผลอเผลอเลยอย่างหนึ่ง มันหลายอย่าง อ่า สองความเครียดความกุ้มสารพัดอย่างอะไรพี่น้อง
ครับ
นะบางครั้งคนเฮาบ่เข้าใจ อ่าถ้าผู้เข้าใจและสิเข้าใจคือปู่นาคเนี่ยเข้าใจสภาวะธรรมนี่ ผู้ละคนผู้ละคนทรงแต่ละคนหรือว่าธรรมแต่ละอ่ำธรรมบ่คือธรรมเนี่ย อ่าคือเพิ่นอีพอเวลาเพิ่นออกว่าเพิ่นก็สินอนอาปากเพิ่นซีเว อันนั้นมันเป็นลักษณะของเพิ่น อ่าผู้นำเข้าใจมันเป็นบ้าหรือว่ามันตายหรือว่านอนอาปากแลบลิ้นนะ <laughs> อ่าเราคุมทำบ่ได้บางครั้งเนาะเฮาก็อยากทำเด้เฮาก็อยากคุมแต่ว่ามันเคยมันชินแล้วมันก็สิเป็นไปของมันสั่นไปตะเลียตลอด
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่ให้น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อเลือกในส่วนที่ปูเพิ่นดี เลือกในส่วนที่ปูเพิ่นมีคุณวิเศษไว้ คนเฮามันมีดีมีส่วนเราจงแยกเอาส่วนที่ท่านดีไว้
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิพยายามปรับตัวไม่มาอยู่นำปู่นาคเพราะปู่นาคบ่กินเหล้าเมายาเด้เฮาก็ต้องให้โอกาสข่อยสิบ่กินดอกปู่นาค เขาสิเชื่อความเจ้าว่ามีหยังบอกข่อยเด้อ ข่อยฮู้จักคนหลายก็จริงอยู่ลูกศิษย์ลูกหาก็คือจังเฮาฮู้จักนั่นแหละเนาะหลายคน อ่าคันหลายคนซอยกันหาบมันก็ยังดีเด้
ครับ
คันหยาบซอยกันอีกทั้งดีอ่าอ่าคันก็คือจังเฮาหล่ะเวลาลงมันก็สิมักมีคนซ้ำเติม
ครับ
แต่สำหรับปู่นาคล่ะให้โอกาสพี่น้องให้โอกาสคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องขอโอกาส เห็นองคุลิมานโจรบ่ ฮะเห็นบ่องคุลิมานโจร
ครับ
อ่าขาคนจะคนเอานิ้วมือแขนคอ สุดท้ายแล้วพอเห็นดวงศีลดวงธรรมแล้วเพิ่นก็เลิกจนได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์เนาะเอามื้อนี้ฝากไว้เด้อปู่นาคปล่อยเลข มงคลของปู่นาคเขียนขึ้นกระดานนี่นะเกษมชัยอ่าเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องเบิ่งแน่
กระดาษ
อ่าปู่นาคคือปล่อยเลขหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะอ่าปู่นาคปล่อยเลขขึ้นกระดานก็ได้ลูกมีกระดาษว่างบ่ว่าสันเอาเสียนซะนี่เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งเดี๋ยวปู่สิเดี๋ยวนั้น ฝากเลขหนึ่งเจ็ดด้วยเด้อพี่น้องเด้องวดวันที่สองพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบห้า เลขปู่นาคปล่อยไปก่อนตัวเดียวนะพี่น้องนะสิปล่อยชุดนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็สิไปเฮ็ดกับปู่เดือดชัย ปล่อยเลขสิบเจ็ดตัวเดียวโคโลพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาคันพี่น้องมักกะจัดคัดกับพานแต่พี่น้องเด้ออ่ะมาปู่นาคสิ
ครับ
เอ่อ
เอาหนึ่งเจ็ดนะครับ
อ่านี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ากุมารมาหาปู่นาคแล้วนะ ให้พี่ให้น้องเฮาแคปหน้าจอไว้พี่น้องผู้ใดบ่เห็นก็ได้ <coughs> อ่าผู้ใดบ่เห็นก็ได้เอาสำหรับคลิปนี้ปู่นาคก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องสุผู้สุคน จงมีโชคมีชัยถูกหวยรวยเงินทองทำมาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุคนขนาดเอาสาธุ